สนับสนุนโดยน้ำมังคุดสกัดเข้มข้น ผสมสมุนไพร ตราซานทิปโก สุขภาพดีวิถีไทยวิถีพุทธ
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันณพวรรณ เกษเกษมสุขค่ะ เทศบาลเมืองนางรอง ทุ่มเงินกว่า หนึ่งล้านบาท เพื่อที่จะติดสัญญาณไฟจราจรที่จุดเสี่ยง พร้อมกับติดป้ายรณรงค์หวังลดอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่
เทศบาลเมืองนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ได้ทุ่มงบประมาณจำนวน หนึ่ง ล้านบาท ติดตั้งสัญญาณไฟจราจรบริเวณสามแยกทางเข้าสถานีขนส่งโดยสาร เนื่องจากเป็นจุดเสี่ยงที่มีรถสัญจรไปมาเป็นจำนวนมาก และที่ผ่านมาก็เคยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ประกอบกับแยกดังกล่าว เป็นทางเชื่อมต่อกับถนนสายหลัก ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่ โชคชัยเดชอุดม ในช่วงเทศกาลก็จะมีรถสัญจรไปมาอย่างคับคั่งตลอดทั้งวัน ซึ่งเสี่ยงทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายทั้งนี้เจ้าหน้าที่เทศกิจยังได้ออกทำป้ายรณรงค์กระตุ้นจิตสำนึกให้กับประชาชนที่สัญจรไปมาในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ได้ใช้ความระมัดระวัง หากมีอาการง่วงหรือเมื่อยล้าจากการเดินทางไกลก็ให้แวะพักในจุดให้บริการ
ค่ะและสำหรับข่าวนี้นะคะ สามเณรเอกชัยเมรีจะมีข้อคิดอะไรดีๆไปรับฟังจากสามเณรกล่าวนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน การป้องกันระแวดระวังภัยทั้งหลายล้วนแล้วแต่จะเป็นหน้าที่ของคนทุกคน คือผู้มีจิตเมตตาปรารถนาให้คนอื่นพ้นจากความทุกข์ นั่นก็คือการระแวดระวังให้คนอื่นไม่ได้รับความทุกข์ เพราะฉะนั้นการที่ป้องกันระแวดระวังไม่ให้คนอื่น มีความทุกข์นั้นถือว่าเป็นการ สร้างกำแพงให้มีให้เรามีความสุขอย่างต่อเนื่องเจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสามเณรเอกชัยเมรีนะคะที่มีข้อคิดดีๆค่ะและทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัดมหาชน สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่